ก็ <coughs> กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องของ ป้าย คนหากิน นะครับผม ก็ ผมอาจจะห่างหายไป 2-3 วัน นะครับ พี่น้องก็ ขอโทษขออภัย ยากการยากงานอยู่ครับตอนนี้ไม่ว่างถ่ายคลิปเลยนะครับ ก็ ขอโทษขออภัย พี่น้อง มากๆนะครับผมก็ไป ก็พาดู นี่ครับผมที่ผมทำนะครับผม งานของผมนะครับ ก็ จากมัน นอกงานของผมนะครับเนาะนี่ครับ ก็ ที่ผมทำนะครับ พี่น้องอาจว่า ผมหายไปไหน <laughs> ขอโทษมากๆครับผมเพราะโอ้ไม่ว่างลงคลิปถ่ายคลิปให้พี่น้องดูเลย ขอโทษจริงๆ ครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ ว่างๆผมจะลงคลิปให้พี่น้องดูก่อน ดูกัน ก็นี่ครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ ก็พี่น้อง มีของเก่าของอะไรก็ติดต่อผมได้นะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับก็ป้ายคนหากิน เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ อาจจะพูดแบบเสียง แตกๆหน่อยก็เพราะเพิ่งตื่นนะครับผมตื่นแล้วก็มาถ่ายเลย นะครับผมก็เห็นหน้าผมเลย ตอนเช้าๆนะครับผม ช่วงเวลา 7:03 น.ผม ตอนนี้ผมกำลังจะ แต่งตัวทำงานแล้วนะครับผม รอแม่กำลังไปเอาของมานะครับผมก็อยู่บ้าน ก็ทำงาน รอเขาไป นะครับ ก็ขอโทษจริงๆครับช่วงนี้ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ว่าผมหายไป นะครับ ก็ตามเช่นเคยครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ก็ช่วงนี้ ยากการยากงานอยู่ นะครับผมก็ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องมากๆหลายๆ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องมากๆนะครับ ครับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะป้ายคนหากินเป็นไรนะครับผมก็ไม่ว่ากัน ก็ไม่ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน โอกาสหน้าจะมาถ่ายให้พี่น้องดู ครับ ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน นะครับเด้อก็กราบสวัสดีครับ